สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ท่านผู้ชมก็พบกับดิฉันอรอนงค์ ลำดวนนะคะและคุณวรรณิภาเกตอินค่ะในรายการโครงการอาชีพนะคะสำหรับวันอังคารนี้นะคะเราทั้งสองคนก็จะมาสาธิตการทำอาหารนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอาหารประเภทนี้ก็เป็นอาหารประเภทยำซึ่งคนก็จะชอบทานกันมากนะคะอาหารยำเนื่องจากว่ารสชาตินี่จะมีทั้ง3รสเลยค่ะมีทั้งรสเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะคะ
ค่ะ เค็ม ค่ะ
จะครบรสแล้วก็จะเป็นอาหารที่ทำไม่ยากแล้วก็ ทำง่ายๆนะคะแล้วก็รับประทานอร่อยนะคะวันนี้เราทั้งสองคนก็จะมาสาธิตการทำปลาช่อนยำปลาช่อนทอดน้ำพริกเผานะคะ
ทอด ค่ะ
ค่ะซึ่งปลาช่อนเนี่ยนะคะถ้าเรามาทำยำถ้ายำสดๆเนี่ยมันคงจะคาวไม่อร่อยนะคะเราก็จะ
ทอดซะหน่อยนะคะ
เราต้องทอดลักษณะที่กรอบด้วยนะคะจะยิ่งเพิ่มความอร่อยนะคะในการทำนะคะเราก็จะมีการเตรียมส่วนผสม2ขั้นตอนอย่างเดิมนะคะก็คือเตรียมส่วนผสมที่สำหรับเป็นเครื่องยำแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำยำให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะคะก็แบ่งเป็น2ขั้นค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะให้คุณวรรณิภาบอกท่านผู้ชมนะคะว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะในการทำปลาช่อนทอดยำน้ำพริกเผาค่ะ
ค่ะ มีปลาช่อนนะคะหนึ่งตัวค่ะ
ค่ะปลาช่อนนะคะเราก็ต้องเลือกตัวกลางๆนิดหนึ่งนะคะประมาณสักครึ่งกิโลก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่าเลือกตัวที่ ใหญ่เกินไปนะคะแล้วก็เวลาเลือกปลาช่อนนะคะส่วนใหญ่นี่ปลาช่อนเนี่ยมักจะเป็นปลาที่เขาจะเลือกสดๆเลยใช่ไหมคะเขาจะไม่เหมือนปลาทะเลที่ว่า
ใช่ค่ะ รอมันตาย
ค่ะอันนี้ต้องเป็นปลาเหมือนยังสดอยู่ <laughs> นะคะ
ยังเป็นอยู่ สั่งแม่ค้าทุบเลยค่ะ
ค่ะเพราะบางคนนี่จะแบบว่าชอบที่เห็นสดๆอย่างเงี้ยนะคะแต่บางทีเนี่ยแม่ค้าเขาทุบไว้เราก็เลือกซื้อได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องชี้ให้เขาทุบก็ได้นะคะเพราะเผื่อบางคนไม่กล้านะคะว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลัวเหมือนจะทำบาปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะเราก็จะใช้ปลาช่อนนะคะ1ตัวค่ะ
ถ้าไม่สะดวกนี่ให้เขาแล่ได้เลยนะคะ
ค่ะให้เขาทำวันนี้เราจะหั่นเป็นแว่นๆนะคะหรือว่าท่านผู้ชมอาจจะแล่เป็นหั่นเป็นชิ้นก็ได้นะคะได้ทั้งสองลักษณะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ
ค่ะถ้าไม่มีนะคะเราก็ใช้เป็นแป้งมันแป้งสาลีผสมแป้งมันที่เราเคยนำเสนอก็ได้นะคะอันนี้ไว้สำหรับ
ได้ ค่ะ
ชุบเนื้อปลาคลุกบางๆเวลาทอดนะคะหรือว่าถ้าเราไม่คลุกในกรณีที่เราใช้น้ำมันมากๆนะคะเราก็อาจจะทอดปลาสดๆเลยก็ได้ค่ะ
คลุกเนื้อปลาค่ะ ทอดปลาใช่ น้ำมันสำหรับทอดค่ะ
ค่ะเราก็ใช้น้ำมันสำหรับที่จะทอดนะคะก็ให้มากนิดนึง
เป็นพวกน้ำมันปาล์ม
ค่ะให้ท่วมปลาแต่ว่าวันนี้ที่เราท่านผู้ชมเห็นอาจจะน้อยไม่ได้ใช้แค่นี้หรอกนะคะเพราะมันอยู่ในกระทะแล้วนะคะ
ค่ะ
เราต้องใช้น้ำมันที่เยอะๆนะคะสำหรับการทอดค่ะ
ค่ะ แครอทค่ะ50 กรัมนะคะแครอท
ค่ะ50 กรัมนะคะเราก็จะใช้ไม่มากนักค่ะเดี๋ยวเราจะนำมาหั่น
เอามาหั่น ค่ะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะใช้ประมาณสัก4 ต้นนะคะ
ค่ะอันนี้ก็ช่วยให้ยำของเราเนี่ยมีความหอมนะคะของกลิ่นสมุนไพรนะคะเพื่อจะดับกลิ่นคาวของปลา
ค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ สัก2 ถึง 3 หัวนะคะ
ค่ะขึ้นอยู่กับขนาดของหัวค่ะถ้าหัวใหญ่ๆนี่อาจจะใช้สัก2หัวนะคะอย่างเป็นพวกหอมแขกนี่เราก็ใช้ได้นะคะเพราะหอมแขกหรือหอมที่หัวใหญ่ๆเนี่ยที่เขาเรียกกันหอมแขกใช่ไหมคะหัวเกือบเท่าหอมใหญ่หัวเล็กๆนะคะก็ใช้ได้อันนั้นก็จะมีความเผ็ดหรือความฉุนน้อยกว่าหอมแดงนะคะอันนี้แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมชอบแต่บางคนนี่จะใช้หอมแขกนะคะในการทำเพราะว่าจะไม่ฉุนมากนะคะแล้วก็จะหั่นได้สะดวกนะคะรวดเร็วและสวยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ2 ต้นค่ะ
ค่ะขึ้นช่ายนะคะเดี๋ยวเราก็จะ เลือกใบแก่ทิ้งบ้างนะคะเราจะไม่ได้ใช้ใบมากนะคะเราจะใช้ก้านซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะเวลายำนะคะก้านจะกรอบแล้วก็อร่อยค่ะ
ค่ะมะม่วงค่ะ ครึ่งเศษ1/2ถ้วยค่ะ
ค่ะมะม่วงนะคะเราก็อาจจะซอยเป็นเส้นบางๆนะคะหรือว่าถ้าเป็นมะม่วงที่ไม่ค่อยเปรี้ยวเราอาจจะหั่นเหมือนแครอทก็ได้แต่วันนี้เราเลือกมะม่วงเปรี้ยวมาเราอาจจะซอยให้มันเป็นเส้นเล็กๆบางๆหน่อยนะคะความเปรี้ยวจะได้ไม่มากนักเวลาที่เรารับประทานค่ะ
มะม่วง ค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอด60 กรัมค่ะ
ค่ะนะคะเราก็เลือกเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะเวลาที่ทอดนะคะเราก็ต้องให้น้ำมันร้อนแล้วก็เอามะม่วงหิมพานต์เนี่ยไป แช่น้ำสักหน่อยหนึ่งนะคะสีจะได้ไม่ดำมากค่ะของแห้งๆที่เวลาที่เราจะทอดนะคะเราต้องล้างน้ำนะคะแล้วสีก็จะไม่ดำง่ายนะคะ
ค่ะ พริกชี้ฟ้าแดง1 ถึง 2 เม็ดค่ะ
ค่ะอันนี้ไว้แต่ง นะคะหั่นเป็นเส้นๆไว้แต่งนะคะอันนี้คือส่วนผสมที่คุณวรรณิภาบอกท่านผู้ชมนะคะทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนผสมของการ เครื่องปรุงยำ
เครื่องปรุงค่ะ
ค่ะน้ำยำเนี่ยเรายังไม่ได้บอกท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราจะบอกหลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมในส่วนที่เราจะทำเป็นยำก่อนนะคะก็เริ่มจากการที่เราซื้อปลามานะคะตอนนี้ก็จะสะดวกเพราะว่าแม่ค้าเขาจะหั่นให้นะคะเดี๋ยวเราไปตั้ง
ค่ะ